สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวม การงานการเงินความรัก ประจำเดือนธันวาคม 2565 ราศีกันย์นะคะ เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะปังอลังการเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวทำใจให้สบายๆในการชมคลิปค่ะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ในการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ด้วยพลังงานของไพ่ต้องบอกว่าชาวกันย์ค่อนข้างจะคิดนะคะในสมองเนี้ยนะคะ ก็จะคิดแต่เรื่องราวของเงินเงินทองทองเป็นหลักเลยนะ ช่วงนี้เหมือนคิดในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องราวของการเงินค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ 9 เหรียญ7 เหรียญนะคะเหมือนกับอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ บางคนเนี่ยวางแผนธุรกิจล่วงหน้าไว้แล้วว่าปีหน้าเราจะทำอะไรดีนะคะ หรือจะขยับขยายตรงไหนดี หรือช่วงนี้สมองคุณเหมือนก็จะคิดในเรื่องราวของเงินเงินทองทองนะคะ วางแผนในอนาคต บางคนวางแผนเรื่องการเก็บออม บางคนวางแผนในเรื่องราวของการใช้เงินนะคะ ถือว่าก็เป็นจุดที่ดีนะคะ เหมือนกับไม่ค่อยเอาใจไปคิดเรื่องอื่นเลยล่ะ เหมือนเป็นพลังงานแบบอยากรวย อยากขยับขยาย อยากเพิ่มความมั่นคงให้กับตัวตนของคุณเองค่ะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะจ๊ะ แต่ว่าเดือนนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะ อย่าเพิ่งกดดันตัวเองมากค่ะ ค่อยๆนะคะ ให้ชีวิตมันค่อยๆดำเนินเป็นไปค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ผ่านเรื่องราวบททดสอบในหลากหลายรูปแบบนะคะ มาจนมาเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ยังไงคุณก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอน แต่เดือนนี้อยากให้ slow life นิดนึง ช้านิดนึงนะคะ อย่ากดดันตัวเองมาก อาจจะทำให้เกิดความเครียดได้นะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune และไพ่6ไม้ค่ะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้นะคะ ก็จะสำเร็จ แต่ว่าต้องใจเย็นๆ ห้ามใจร้อนนะคะ เพราะจะตัดสินใจอะไรให้ใจเย็นๆไว้ก่อน ให้อดทนรอนะคะ ในช่วงเวลาที่สำคัญถ้าจังหวะมันยังไม่มาเนี่ย ให้อดทนรอนิดนึงนะคะ รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ แล้วมันก็จะเป็นเวลาของเราค่ะ ก็จะพบความสำเร็จนะคะ บางคนอาจจะคิดในเรื่องของการอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของการงาน บางคนอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ อยากหางานใหม่ ถ้าปีนี้ไม่ทันแล้ว อย่ากดดันตัวเองนะคะเริ่มต้นปีหน้าได้ ซึ่งไพ่6ไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่ข่าวดีในเรื่องราวของการงาน สิ่งอะไรที่หวังไว้ก็จะสำเร็จตามนั้นเนาะ ส่วนเดือนนี้หลายท่านหลายคนอาจจะรู้สึกเกิดการงานรู้สึกเหนื่อยมาก 7ไม้ งานเข้างานมาก อุปสรรคเยอะ บางคนก็พบคู่แข่งนะคะในการทำงาน พบบททดสอบนะคะ บางทีเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ต้องแสดงฝีมือกันทีเดียวล่ะนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยนะ ใจเย็นๆค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ คำพูดเป็นนายทุกอย่างนะ เดือนนี้พูดดีถือว่าจะเป็นสีแก่ตัวส่งเสริมคุณทีเดียวค่ะ แต่ลักษณะของชาวกันนะคะ โดยภาพรวมในเดือนธันวาคม ก็ต้องบอกว่าคุณเองยังต้องเป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่ายังถือว่าเกื้ออุปถัมภ์จริงแต่ที่สุดทั้งหมดทั้งมวลต้องขับเคลื่อนด้วยตัวตนของคุณค่ะมันสมองของสองมือของคุณตนเองยังเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่ค่ะแต่เดือนนี้บริวารแวดล้อมก็ถือว่ายังเอาอยู่นะคะคอยเกื้อหนุนเกื้อกูลกันทำให้งานที่โดยเฉพาะท่านไหนทำงานเป็นทีมเป็นหมู่เป็นกลุ่มเนี่ยก็ถือว่าจะส่งผล ตอบรับตอบโจทย์เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ก็ มันอาจจะมีในเดือนนี้นะคะบางท่านบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาก็แล้วแต่จากสิ่งที่เป็นอยู่นะคะบางคนจะมีการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆนะคะก็ว่าจะไปในทิศทางไหนดีหรือจะเลือกตัดสินใจยังไงดีนะคะก็เชื่อในเซนส์ของคุณเลยค่ะใจของคุณนะคะจะเป็นผู้เลือกเองนะว่าจะไปในทิศทางไหนไม่ต้องกลัวว่าจะเลือกผิดนะคะเพราะว่ามันได้ผ่านกระบวนการคิดตัดสินใจตรึกตรองมาอย่างเรียบร้อยแล้วรับรองว่า จะร้ายหรือจะดีเนี่ยอยู่ที่คุณเลือกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นการเลือกที่ถูกต้องด้วยค่ะเอาละค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานที่เกี่ยวกับธุรกิจตัวแทนนายหน้านะคะคนกลางเดือนนี้สามารถส่งผลถึงความสำเร็จให้กับตัวตนของคุณได้นะคะงานที่ต้องติดต่อทางไกลนะคะหรืองานที่ต้องเกี่ยวกับเดินทางต่างๆประสานงานต่างๆนะคะถือว่าเป็นการเดินทางก็จะทำให้คุณพบความสำเร็จรับทรัพย์รับโชคนะคะเจอช่องทางต่างๆนะคะได้อยู่เช่นเดียวกันนะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะจะสำหรับท่านไหนบอกอุ๊ยตายแล้วทำงานประจำไม่ได้ติดต่อเดินทางไปไหนเดือนนี้เราอาจจะมีการปรับฮวงจุ้ยตัวเองนะคะจัดทดโต๊ะทำงานใหม่จัดห้องทำงานใหม่หรือบางคนอาจจะจัดบ้านใหม่ย้ายนู่นย้ายนี่หน่อยนะคะเหมือนรับปรับเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนผ้าม่านใหม่เลยนะคะเพื่อรับพลังงานใหม่ๆที่จะมีขึ้นในปีหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนหนึ่งที่ต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายหน่อยนะคะหลายท่านหลายคนถ้าปล่อยปละละเลยเรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยต้องหันกลับมาดูแลแล้วนะเราอาจจะดูแลทำเพื่อคนอื่นมามากมายช่วงนี้หันกลับมาดูแลตัวเองบ้างจะยิ่งดีมากๆค่ะถามว่าในเดือนนี้การเงินของคุณจะเป็นยังไงโดยภาพรวมของการเงินจริงๆแล้วเนี่ยมันก็หามาหาไปชาวกันค่อนข้างจะวางแผนรัดกุมมากทีเดียวนะคะในเรื่องราวของการเงินยังมีค่ะหลายท่านหลายคนเนี่ยวางแผนดีมากเลยนะแล้วช่วงนี้ประหยัดขึ้นเยอะมากเลยนะคะแต่ถามว่าด้วยรายจ่ายด้วยภาระบางคนเยอะค่ะบางทีหามาก็ต้องหมดไปเกี่ยวกับรายจ่ายที่คุณดูแลอยู่แต่ถามว่าพอไหมจัดการได้ดีไหมขยับขึ้นดีไหมถือว่าดีขึ้นนะคะแต่บางคนจะรู้สึกเอ๊ะทำไมฉันไม่เหลือเก็บทำไมฉันไม่เหลือให้ตัวเองมันก็อาจจะหมดไปกับสิ่งที่คุณดูแลอยู่ค่ะแต่เดือนนี้มีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่ๆนะคะกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้บางคนเอาไปดูแลเรื่องสุขภาพซื้อประกันชีวิตนะคะนู่นนี่นั่นให้ทั้งตัวเองกับคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งอาจจะไปหมดเกี่ยวกับการขยับขยายนะคะมีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับพวกบ้านรถที่อยู่อาศัยปรับปรุงซ่อมแซมอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็มีดวงอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าเงินหาได้ไหมก็ยังหาได้และจัดสรรได้อย่างพอเพียงค่ะนะคะเดือนนี้ถ้าจะเดินทางนะคะตรวจเช็คยวดยานพาหนะหน่อยจะดีที่สุดนะคะ เสริมอีกด้านหนึ่งค่ะก็อาจจะเหมือนกับในเดือนนี้นะคะอาจจะเสริมดวงนะคะบริจาคโลงศพทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตายไถ่ชีวิตสัตว์หรือจะบริจาคเลือดด้วยก็ได้นะคะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะคะ อันนี้ทำได้ตลอดไปเลยนะ แล้วก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์บ้างนะคะ ก็ยิ่งดีค่ะ ดูแลผู้มีพระคุณในบ้านให้มีความสุขก็ถือว่าเป็นพลังกตัญญูนะคะ ยอดบุญค่ะจะเป็นเกราะแก้วคุ้มกันตัวคุณนะคะ ชาวกันให้มั่นคงและสว่างไสวตลอดไปนะคะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะ เรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ คนโสดเดือนนี้มีโอกาสได้พบปะเจอนะคะ ผู้คนเข้ามาได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ไพ่ก็บอกว่าให้เน้นให้ระวังนิดนึงนะคะ ระวังจะไปเจอคนมีเจ้าของ ระวังจะไปเจอพวกประเภทไม่ชัดเจน หรือระวังไปเจอคนประเภทที่ยังเคลียร์ของเก่าไม่จบแล้วมาหาเรา จะทำให้เราไปอยู่ในภาวะรักซ้อนได้โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ดังนั้นตรวจเช็คสักนิดนึงนะคะ ถูกโฉลกกับคนไกลนะคะ คนต่างที่ต่างถิ่นรวมทั้งต่างชาติได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังมีคนเข้ามาอาจจะคบคบดูดูดิวดิวกันอยู่นะไพ่บอกให้ใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้คบได้รู้จักได้แลกเปลี่ยน relationship กันได้ แต่อย่าเพิ่งไปเทใจให้ทั้งหมดค่ะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกๆอย่างจะดีที่สุดนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะเดี๋ยวนี้บอกเลยคู่เอาแต่ใจค่ะเจ้าแง่แสนงอนนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคู่อายุห่างจากกันเนี่ยก็ระวังนิดนึงบางทีช่วงนี้คุณรู้สึกพูดกันไม่ค่อยเข้าใจเพราะคุณเองอาจจะมัวแต่คิดแต่เรื่องราวการงานการเงินหางานหาเงินอีกฝั่งนึงก็มัวแต่น้อยใจทำไมไม่ใส่ใจดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นปัญหาจุกจิกที่เข้ามาทะเลาะกันได้หรือแม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเรื่องของ mindset ความคิดช่วงนี้ค่อนข้างอาจจะเป็นประเด็นเข้ามาได้นิดนึงแต่ถามว่าจะแตกหักรุนแรงใหญ่โตอะไรไหมอันนี้ไม่นะคะแต่มันอาจจะมีจุกจิกหัวใจกันหน่อยค่ะในช่วงเวลาในเดือนกันยายนนี้ค่ะแต่สำหรับท่านไหนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อย่าเล่นกับไฟนะช่วงนี้เล่นกับไฟมันร้อนนะคะบางทีเรากะอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์กะจะเล่นๆจะมีคู่ไม่มีคู่ไม่รู้ล่ะกะจะเล่นๆแต่เล่นไปเล่นมานะคะไฟอาจจะมอดไหม้เราได้ทำให้เราถึงกับเจ็บปวดนะไอ้เล่นๆมันอาจจะไม่เล่นๆหรือบางทีเราไปเตาะเล่นคุยเล่นแอลเล่นแซวเล่นอีกฝั่งนึงไม่เล่นกับเรานี่จะยุ่งนะคะถ้าโสดกับโสดเจอกันไม่เป็นไรแต่ถ้ามี ต่างฝ่ายต่างมีอยู่แล้วอาจจะนำพาปัญหามาให้คุณได้ค่ะนี่แหละค่ะก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ